โอเคฮะ สวัสดีฮะ ที่ทุกคนอยู่ในช่องผมนะฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะกลับมาเล่น Elder Scrolls Skyrim กันต่อนะฮะ มาวันนี้เราจะมาตามหามีดที่ชื่อว่า Keening กันนะฮะ ซึ่งมันเป็นมีดชนิดหนึ่งที่มีความสามารถที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ก่อนอื่นเลยฮะ เราจะต้องรับ quest จากชายคนนี้ฮะ ชายถือขวาน หัวล้านคนนี้ฮะ ที่ชื่อว่า ผมจะเรียกว่าพี่เจนแล้วกันนะพี่เจนยานทิพย์ แต่มันคงไม่อ่านว่าอย่างนั้นอ่านจะว่าเกณฑ์มากกว่าพี่เกณฑ์นะฮะว่าพี่เกณฑ์ก็ได้ เขาจะให้เราไปตามหานะฮะ quest แรกของเขาคือ ให้เราไปตามหาชิ้นของสิ่งนี้ฮะ มันคือ อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะเนี่ยฮะ Dwemer Cog 10 อันฮะ มันมีชิ้นหนึ่งน้ำหนัก 10 อัน แล้วเราต้องตามหา 10 อัน เพราะฉะนั้นแล้วพยายามทำกระเป๋าของเราให้ว่าง 100 กิโลนะฮะเพราะมันหนักมาก แล้วเอามาให้เขาแล้ว quest จะเริ่มดำเนินการทันทีเลย โอเคไหมฮะ เพราะว่าพี่ชายคนนี้นะมีช่องคุยแค่ช่องเดียวมันไม่ยากเลยที่จะได้รับ quest จากเขาครับคือว่าแบบเขาเกิดมาเพื่อให้ quest กับเราอยู่แล้ว ซึ่งวิธีตามหาไอ้ของชิ้นนี้นะฮะ ดูใน map มันมักจะ drop จากพวกหุ่นแล้วก็โบราณสถานที่เป็นจักรกลนะฮะ ซึ่ง dungeon ประเภทนั้นมันจะมีลักษณะใน map เป็นแบบนี้ฮะเนี่ยรูปเป็นคล้ายๆกับโบราณสถาน ซึ่งใน map มันอาจจะหาไม่ค่อยได้ แต่มันก็มีอยู่ทั่วไปเห็นไหมมันก็มีอ่ะหามา 10 อันฮะ มันจะ drop จากดันพวกนี้ไม่ว่าจะวางอยู่หรือว่า drop จาก monster ที่เป็นเครื่องจักรแถวนี้ก็มีถ้าที่ผมมีตรงนี้ก็มีนี่ก็มีโอเค พอได้มา 10 อันแล้วก็มาคุยกับเขานะฮะ เราก็จะบอกว่าเอา cog มาให้ตามสัญญาแล้ว
Excellent. I'm afraid I can't offer you
โอเค แล้วเขาก็จะให้เราทำ quest ต่อไปนะฮะ โอเค
If I require anything else.
cog 10 อันถูกเอาออกแล้วได้เงินมา 750 ด้วย แล้วก็เราจะถามเขาว่ามีอะไรให้ช่วยอีกไหม
As a matter of fact,
โอเค
I had but now he's refusing to deliver.
quest ก็จะเริ่มต่อกด J ขึ้นมา แล้วก็มันจะมีบอกว่าให้ speak to entry enter อะไรก็ไม่รู้นะ อีกคนนึงใน College Murder Hall ก็ไปเลยฮะ พี่หัวล้านคนนี้นะฮะ จะอยู่ตึกนี้ฮะ ตึกที่เข้ามาจากทางประตูเลี้ยวซ้ายมาชั้น2ฮะ พี่แกมักจะอยู่ที่นี่ แต่วันนี้โชคดีพี่แกเดินออกมาเลยฮะ ก็เลยไม่เสียเวลาเข้าไปหาถึงชั้น2ส่วนเพื่อนแกก็อยู่ชั้น2เหมือนกันนะ โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพื่อนของเขาคนนี้จะให้เราไปตามหาคาถามาให้ซึ่งมันจะ drop อยู่ในที่อันตรายเนี่ยไอเนี่ย ถ้าทุกคนจำได้นะ ไอ้นี่ก็คือคนที่แปลภาษาบันทึกของกาลัสใน quest Thieves' Guild ให้นะฮะ เป็นเพื่อนกับคาไลนี่เองฮะ โอเค ถ้าจำเขาได้ โอเค แล้วก็กดข้อ 3 นะ
So afraid. With all I.
กดไป
Now, if you're here on his behalf, I'm afraid I'm going to have to insist
แล้วก็กดข้อ 3 อีกทีนึง
If nothing, so you bring that staff
quest ก็จะเสร็จสิ้นนะ
consider
เขาจะบอกให้เราไปตามหาไม้เท้าอะ
the item Arniel was after.
ซึ่งเขาอยากได้ไม้เท้าแล้วเป็นการแลกเปลี่ยนให้เสร็จ quest ก็ตกลงไป ซึ่งหลังจากนี้ผมไม่รู้นะครับว่าไม้เท้านี้จะอยู่ที่ไหน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันตายตัวไม่ตายตัวต้องดูก่อนนะ โอเค ไม้เท้าอยู่นี่ โอ้ มันไม่ตายตัวฮะ quest มันไม่ตายตัว เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนที่ได้ที่อื่นก็ต้องไปที่อื่นนะฮะ ผมได้ที่ค่อนข้างห่างไกลเลย แต่ก็ ไม่ไกลเกินความสามารถ แหมมา เป็นผมรู้เพราะว่า quest นี้มันค่อนข้างดูเหมือนว่าจะเสร็จง่าย ผมเลยขอเลือกทำ quest นี้ก่อน เพราะว่าหลังจากนี้ item แต่ละชิ้นจะเริ่มยากขึ้นแล้วก็ใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆในการทำ quest ผมก็เลยขอแบบเอาอะไรที่มันผมพอหาได้ให้มันเสร็จก่อน แล้วก็อันเนี้ยมันหาได้จากคนที่ไม่มี DLC ด้วยไง ไม่จำเป็นต้องมี DLC ก็สามารถ หาได้เหมือนกันนะ มันไม่ใช่ quest ของพวก Dragonborn หรือว่าดาวการ์ดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น artifact ที่ภาคหลักมีอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าจะไปอย่างนั้นยังไงว่ามันต้องขึ้นเขาแน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องไปทางที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เสียงอะไรวะ ตกใจ หรือว่าผมหลอนไปเองอะโอเค น่าจะหลอนไปเองนะ เอาละมันอยู่ข้างบนนะ สูงมากด้วย เรากำลังขึ้นไป นะฮะ ตึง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  คงจะเสียเวลานิดนึงอะ ไม่ได้กลับมาแถวนี้มานานแล้ว ที่นี่ก็เป็นที่ที่เราเจออัลดูอินนะ ตั้งแต่เราเริ่มเกมมานี่แหละ ที่นี่แหละ แถวๆนั้นแหละ แถวๆเมืองแรกที่เราเริ่มเกมมาเลย ไม่ได้กลับมานาน มันอยู่ในถ้ำสินนะ ผมเห็นถ้ำด้วยแหละ นั่นแสดงว่าไอ้ไม้เท้าที่เรากำลังตามหาเนี่ยมันอยู่ในถ้ำ เอาละเป็นถ้ำอะไรผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมยังไม่เคยไปสำรวจ โอเค เยี่ยม อย่างนี้แสดงว่าต้องเจอ monster หรือว่าเจออะไรแปลกๆที่อยู่ในนั้น รอดักคิวผมอยู่ แต่เราก็จะไม่กลัว อาวะก็บอกว่าไม่กลัว โดดโชว์พลัง ทางนี้แหละถูกแล้ว ไปทางนี้สินะ โอเคนะ ถึงแล้วฮะ อยู่ตรงขวามือผมนี่แหละ นี่ไงล่ะ เห็นใครก็ไม่รู้อยู่ด้วยแหละ ผมควรทักทายเข้าไปไหม ไม่ต้องทักแล้ว เอ้า วิ่ง <laughs> วิ่ง วิ่งเข้าไปตาย Spellsword จอมดาบเวทมนต์เหรอ ไหนดูซิดาบแกเวทมนต์จริงไหมโอ้ดาบกระจอกอะ โอ้อะไรเนี่ย ชื่อซะเท่เลยนะ Spellsword จอมดาบเวทมนต์ เมื่อกี้เอาแหวกเข้าไปทักทายมันนะ แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็สลายไปซะก่อน โคตรหา แต่มันก็เหมือนกับว่าเวทผมมันหมดเวลาไง เพราะว่าพวกเวท summon เนี่ยมันอยู่ไม่ค้ำฟ้าอยู่แล้ว แป๊บเดียวก็หาย อะไรวะ มันรู้ตัวกันไปจัง ปล่อยให้ฟันเลยอะเนี่ย แค่ยืนเฉยๆก็พอเนี่ยวิ่งไล่เลยเนี่ย อ้าวเป็นไง เอาหนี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 เร็วหนีเร็วหนีเร็ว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 อาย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  <laughs> ไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ อะไรเลยแค่ยืนเป็นเพื่อนมันมันก็ตายเองอะโอเค เดี๋ยวจะได้ตายมากกว่าเดิมแล้วรอบนี้อันแน่ผมเห็นนะอันนี้มันมีอะไร นี่แหละ ปวดร้าวเลยผมเห็นนะแต่มันไม่มีทางเลือกอะเพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่ผมต้องไป ไอ้พวก trap เนี่ยไอ้พวกเวท trap เนี่ยมันไม่เบาตลอดเลยอะ พวกกับดักเวทเนี่ยมันแรงทุกครั้งไปเลย โดนทีนึงต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งอะถ้ามันวางไว้2จุดเนี่ยไม่ต้องพูดมากอะตายแน่ๆถ้าเป็นผมเนี่ย โอเค dungeon นี้อุ้ยอุ้ย Flame Cog เสริมพลังก่อน อุ้ย ไม่ ไม่ไปซะ Flame Cog บวกกับพิษใครอยู่ใกล้ผมทีนี้มันต้องเดี้ยงแน่ เดสมอลเล่แงงแก่ไปตายซะเถอะลูกอะไรประมาณนี้เลยอยู่ไหนวะ หมาเหรอ pumpkin pumpkin จะไปไหน pumpkin คุงนี่แค่ยืนเฉยๆก็เลี้ยงแล้ว หมาที่พวกนั้นเลี้ยงไว้อะ ตายตามเจ้าของไปซะ ผมชอบ Flame Cog นะมันดูเท่ดีอะดูดิ ยังกับไคโอเคนนะมา นี่มันเจอกัน เป็นไงเป็นไง ทุ่มเท ทุ่มเทยิงเวทบ้างมันต้องฉลาดนั่นแหละยิงมาเอาเข้าไป เอาเข้าไป part นี้ผมคงไม่ต้องทำอะไรแล้วยืนเฉยๆก็โหดแล้ว โอเค ไม่เบาแต่เวทสายฟ้าเมื่อกี้ไม่เบานะฮะ โอ้ย lockpick เลือกขั้นเริ่มต้นเองอะไม่จำเป็นต้องหมุนอะไรเลยก็เปิดได้โอเค Flame Cog หมดฤทธิ์ละ ต้องไล่ใหม่ โอเค Flame Cog ถ้าไล่สองมือน่าจะอยู่ได้นานกว่าเดิมอะเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้นานกว่าเดิมแล้วน่าจะฤทธิ์แรงกว่าเดิมเจอเป้าหมายแล้วเราต้องประกาศให้เขารู้มาเฮ้ย มีหุย ไม่ประกาศแล้วกูวิ่งละโอ้ แรง แรงมากสมเป็นจอมเวทชั้นสูงอะ ถ้างั้นล่ะก็แกต้องเจอนี่ ปราบเซียนมาเยอะแล้วเอ้า slow time วิ่งใส่มันเลย มันเป็นเวทปราบเซียนเนี่ยหลบแบบ The Matrix เอ้ายิงไปนำ ยิงนำสองสำนัดแล้ว นั่นแหละ เอาไงล่ะตูมตามตูมตามตูมตามวู้สะใจ อ้าวมันตายตั้งแต่นัดแรกแล้วนี่หว่า เหมือนจะเก่งเงี้ย แต่มันไม่สมราคาคุย พี่บัชนักพี่เขาเป็น orc อะยังไง Staff of Thranduil กดเอามา quest ก็จะเสร็จสิ้นเมื่อเอากลับไปช่วงนี้เห็นไหมฮะ drop เพชรบ่อยมากเพราะว่าเป็นผลจาก อะไร The Art of War drop เพชรบ่อยมากเพราะว่าเป็นผลจากที่ผมทำ quest หามงกุฎ ใน part ก่อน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 เลยแหละอะโอเคเดี๋ยวเอาหนังสือเล่มนั้นมาอ่านก่อนDestruction เพิ่มเป็น 94 ครับ เกือบ100ละทิ้งแม่งเลย แต่ที่จริงผมเคยจุติไปแล้วนะ จุติไปแล้วรอบหนึ่งเต็ม100ว้าว Ebony Battle Axe เอามาขายดีกว่า เงินอีก500ครับแต่เงินผมเหลือแค่ 7,000 เองนะ จากหลายหมื่นนะ เพราะว่าเอาไปเรียนค่าทักษะอะไรต่างๆมา เนี่ยตอนนี้แม่งเท่จริงๆเลย พวก Flame Cog Thunder Cog Ice Cog อะไรเงี้ย ใครอยู่ใกล้เราเนี่ยมันต้องตายฮะ ผมว่ามันน่าจะเพิ่มพลังป้องกันให้ด้วยใช่ไหม น่าจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ เดี๋ยวอ่านก่อน ไม่ได้พูดถึงโอเค ใน 60 วินาที คู่ต่อสู้ที่อยู่ในระยะใกล้ๆ จะรับ damage 8 ต่อวินาที และก็จะมี damage เพิ่มเติมด้วย เพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมต่อเลือดนะฮะ ธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่แรงที่สุดในเวททั้ง 3 สายนะฮะ เพราะว่ามันจะมีแต่ละอันมันจะกัดก่อนแต่ละอย่างต่างกันไป อย่างเช่น น้ำแข็งอะมันจะกัด stamina เกจเขียวๆด้วยนะฮะ กับเลือด 2 อย่าง แล้วก็ไฟฟ้ามันจะกัดเลือดแล้วก็ mana ไปฮะเพราะฉะนั้นแล้วไฟที่ไม่กัดอะไรเลยคือมันจะกัดรวมไปที่เลือดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วไฟมันเป็นธาตุที่แรงที่สุดนะฮะ ในการฆ่าคนหรือว่าฆ่าสิ่งอะไรต่างๆเนี้ยเหมาะที่สุดนะ แต่น้ำแข็งมันก็ดีกว่าตรงที่ว่ามัน slow คู่ต่อสู้ได้ไง แล้วมันแบบถ้าแช่ถึงระดับหนึ่งคู่ต่อสู้ก็จะแข็งแล้วก็ล้มลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้อง up ขั้นสูงๆหน่อยนะ น้ำแข็งเนี่ยมันคือแบบว่ามันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่คนชื่นชอบอะช่วงแรกผมชอบไฟฟ้าเพราะว่ามันเท่ แล้วมันกัด mana ศัตรูแต่ผมก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าบางทีผมว่า mana มอน mana พวกในเกมเนี่ย มันไม่มีวันหมดนะ มันยิงได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมจะกัดไปเพื่ออะไรอะ ในเมื่อมันกัดไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว damage มันก็ไม่ทั่วถึงไง
Note if he's been
ก็เลยผันตัวมาเล่นสายไฟเลย โอเคเขาออกมาพอดี
I'm assuming you're here
มาคุยกันก่อนแล้วทำไมพี่แกถือไฟฟ้าเดินไปทางนั้นล่ะ ไปสู้ใครหรือเปล่า โอเค เอานี่ไป staff เอามาให้
All right.
โอเค
Can't imagine what he expects to do with that.
พอให้เสร็จแล้ว quest ก็เสร็จนะ
Beyond any ability to capture a soul.
โอเค ก็คุยกับ พี่ขวานนะ พี่เกนพี่เกน โอเค ตอนนี้ติดใจ fireball มาก ยิงใครก็ตาย เมื่อกี้ยิงไปก่อนนัดหนึ่งยังตายอะ ดูซิอ่ะ นั่งกินขนมปังอยู่นี่
Perhaps we can go another few decades without disaster.
โอเค เอาไป
Do you?
ได้ soul gem ของนายแล้ว
Wonderful. Thank you for this.
ขอบคุณมาก
I have a great deal of work ahead of me.
มา soul gem ถูกนำออกไปก็จะภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนะฮะ ก็คุยกับเขาใหม่
Divine's Terrible, just terrible.
โอเคแล้วก็
Vastly underestimated the heat. Don't pay. Look, their greatest achievement, however, has also been their greatest
กดข้อ 2 โอเคกดข้อ 1
the disappearance of Kor. Instant, after years and years of work.
โอเค
Only now, well,
มีอะไรเหรอ ก็กดไป
without the dwarves were lacking the heart of a dead god myself.
โอเคกดไปอันนี้ไม่มีข้อให้เลือกอะไรก็กดไปเลยฮะ
I've attempted. It worked, but not.
ซึ่ง quest นี้จะค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยฮะ
Though, perhaps there's another option.
โอเค
Well,
กดข้อ 1ไป
perhaps it's very particular and very important.
แล้วก็ให้กดข้อ2ฮะให้มันสอนเวทมนต์อัน นี้จำเป็นต้องมีไม่งั้น quest จะไม่สามารถเสร็จได้เลย
Now, this spell is just I but
โอเคเขาก็สอนเราแล้วแล้วก็ได้ gem มาแล้วนะฮะ
three times, and the
ไอเวทเนี้ยนะมันหาได้ในโหมด Destruction อยู่อันแรกเลยมันจะเป็นเวทไฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละเนี่ยแค่นี้แหละนะฮะ แต่มันมีผลต่อการทำ quest เราต้องเรียนมานะฮะไม่งั้นแล้วเราจะดำเนิน quest ต่อไม่ได้ เสื้อข่อยเสื้อข่อยโอเค ตอนนี้ก็ มันจะมีอ้าวลืมกด quest จ้ากดปั๊บขึ้นมาฮะมันจะมีที่ให้เลือกเราไปได้หลายที่เลยฮะเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ ตามที่คุณต้องการ แล้วเราก็เอา soul gem ที่เราได้มาใส่เข้าไปในหีบฮะ แล้วเราก็ใช้เวทไฟเนี่ยเผาหีบเลย ประมาณ 3-4 ที่อะถ้าผมจะไม่ผิดโอเคเริ่มจากที่นี้ก่อนเรามาดูกัน มือข้างหนึ่งยังเป็น fireball นะโอเคเผื่อเจออันตรายอะไรผมจะได้ยิง fireball ได้เพราะเวทบ้าบอคอแตกเนี่ย damage 1ต่อวิอะ เผาเป็นชาติมันก็ไม่ตายหรอกถ้าตัวไหนมันรีเลือดไวอะ เอาละเนี่ยหีบลักษณะแบบนี้นี่แหละ เราก็แค่กดที่หีบนี่ ตามด้วยกดไปที่อื่นๆอีกมากมายเราจะได้ soul gem ที่หมอนี่ให้มามันจะอยู่ประมาณล่างสุดนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ย warp soul gem กด R เก็บเข้าไป จากนั้นก็เผา เอา soul gem ออกมา เก็บทุกอย่าง แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ <laughs> เวทบัดซบจริงๆอะไรอยู่ใกล้กว่าเนี่ยดู map แป๊บจ้า อะไรอยู่ใกล้สุดตรงนี้อยู่ใกล้สุดครัช โอเคครัชแต่อยู่ใกล้รังมังกรเกินไปผมรู้สึกเสียวอยู่เหมือนกันนะ ทำอย่างนี้อีกหลายๆรอบนะฮัช มา ต้องเดินทางหน่อยละ ไปทางนี้ ตึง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 อ่ะตึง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 อ่ะตึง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  อ่ะตึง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 วู้สนุกจัง โอเค อ่ะตึงตึง อ่ะตึงตึง เอาละถึงแล้ว ตรงนั้นไงฮะ อีกแค่ที่เดียวเหรอมั้งผมว่า เอาละมา อิสทำเหมือนเดิมครับ ไปที่อื่นๆ จุ๊บถึงแล้วโอเคใส่เข้าไป เผามัน โอเคเอาออกมา แล้วเราก็ Final Convector นะครับ อันสุดท้ายฮะ3รอบ อันต่อไปเอาเป็นที่ไหนดี เอาเป็น เนที่นี่แล้วกัน พอดีเลย ตึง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  หน้าเหี้ยมดีเนาะ ไอหมอเนี่ย เอาละ โอ้ที่นี่มีศัตรูด้วยอะมา เข้ามาบัณฑิตทังอะบัณฑิตทังอะอย่าฟาดผมบอกแล้ว เอาไปอะ มือเดียวนี่ไม่เปลืองมานะตี แรงเหมือนเราแรงเหมือนเรา นี่ไง โดนเรื่อยๆมันก็ตายได้เหมือนกันเหรอวะโอเค มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่แหละผมจำได้อยู่ โดดข้ามได้อยู่โดดข้ามได้อยู่โดดข้ามได้อยู่อะไร เอาเข้าไปฟาดเข้าไปฟาดซีฟาดซีฟาดเข้ามาเลยเรียบร้อยทั้งเผาทั้งพิษ โอเค หลังจากนี้ก็ใส่เข้าไปอีกรอบนึงนะฮัช ตุ้มโอเค warp soul gem เผา ทีนี้ soul gem ก็เสร็จสมบูรณ์นะ เสร็จสิ้นภารกิจส่ง gem นี่ไปให้พี่เกน นะฮัช นี่แหละง่ายๆ ปรบมือ มา เราจะได้ Keening กันเนี่ยอีกไม่ช้าแล้วนะฮะ เราจะได้มีดใหม่มาใช้แทนไอ้มีดเดิมผมละแต่ว่าผมว่ามีดเดิมผมเนี่ยมันก็โหดนะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะทำให้คู่ต่อสู้ตายในครั้งเดียวอย่างเงี้ย ไอ้เลเซอร์ของผมอะ เอาล่ะพี่เกน I have your gem แล้ว ไหนฉันดูหน่อย โอ้มันได้ผลนี่นะ มันไม่ perfect ก็จริง แต่ก็ใกล้เคียงแล้วโอเคถ้าเมื่อมันใกล้เคียงก็เราถึงเวลาต้องทดสอบแล้ว นายทำงานได้ดีมากดีจริงๆ แต่ตอนนี้เราเหลือแค่อย่างเดียว แล้วเราต้องได้มาก็คือการเตรียมการในการทำงานไงล่ะขอบคุณมากรับนี่ไป warp soul gem ถูกนำออกไปแล้วเราก็ ไม่ได้อะไรเลยบักสัตว์ <laughs> อย่าเพิ่งคุยกันก่อน
That would be nice.
อ้าว จะทิ้งผมไปแล้วเหรอ โอเคผมรู้แล้วหลายวันผ่านไปพี่แกจะมาอยู่ที่นี่ฮะ ก็คือลองกดเร่งเวลาสักวันสองวันนะฮะ แล้วก็มาอีก หอหนึ่งอะนะฮะ มันเดี๋ยวผมบอกทางอีกทีก็ได้ พี่แกจะมายืนนิ่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่ไปไหน เราจะตามหาพี่แกไม่เจอจนกระทั่งพี่แกมาอยู่ตรงนี้แล้วโอเค ลองคุยกับพี่แกดู
Perhaps we can go.
โอเค กดเข้าไป
Emperor.
เขาจะยังแบบว่าให้เราทำ quest อีกเรื่องหนึ่ง
Close.
อะโอเค
Plus 4. I don't know. I've already. Just do whatever it takes to stop Lord.
โอเค เรา จะให้เราไปคุย กับไอ้เดิมนะฮะที่เราช่วยไปหากระทา โอเค แล้วก็ไปคุยให้เขา เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูว่าตึกนั้นอยู่ทางไหนของ College Middle Hall นะฮะ แต่ว่าก่อนที่พี่แกจะมีอาการอย่างนี้ก็คงต้องลองเร่งเวลาสักวันสองวันนะ คือตอนแรกพี่แกจะอยู่ตึกนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้พี่แกดันมาอยู่ตึกนี้ และหันหลังให้เราในห้องมืดๆนะฮะ ชั้น2จะเจอพี่แก โอเค กลับมาที่ Hall of Attendance นะ นี่แหละ อีกแป๊บเดียว จะได้ Keening มาใช้ละ ตุ้ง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  โอเค เอาละคุยเรื่อง
Taking me up on my offer, eh?
เอาละนายมีเรื่องอะไรปิดบังอีกแล้ว
Good. Oh, by the
โอเค
I've already told him I don't have it.
มันบอกว่าไม่มีฮะ โอเค กดข้อแรกแล้วกัน
Nothing. You're not listening to me.
มันบอกว่าไม่มี
I set up the whole deal.
โอเค
Okay? The deal was already done. The thing just never showed up. I can't help. I don't know. He never told me. He made most of the arrangement. If I'd known it was so important to him, I'd have charged him more.
รู้สึก เหมือนว่าไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่อง อะไรฮะ เฮ้ย ต้องเอาใหม่
I don't know. He never... He made most... If I'd known it was so important to him, I'd have
ข้อเปลี่ยนเป็นข้อแรกแล้วกัน
charged him more. Oh, a bit of this.
เฮ้ยเฮ้ยมัน
That.
ไม่ได้จะขายครับ แป๊บนึงwhere the courier
I don't know.
กดข้อ3แทนนะ
It's a simple... If you're... Why is this suddenly so important, anyway?
น่ะเริ่มรู้แล้ว Find the courier โอเค
Give my regards to
เริ่มแล้ว ให้กดที่ Find the courier นะฮะ แล้ว quest จะตามหาก็จะเริ่มขึ้น รู้สึกเราจะต้องไปตามหาของอะ อีกแล้วครับท่าน ที่ไหนอะ ที่ไหนอะ ที่เนี่ย โอ้โห มันเป็นที่ที่ ไม่มีใครไปเลยมั้งล่ะ ต้องไปจากที่มิสวอตแต่มัน ใกล้ที่สุดก็คงจะต้องเป็นที่ลิฟเทนเทสเตเบิลนี่แหละ ไกลอยู่เหมือนกันนะฮะ แถวนั้นผมไม่ได้ไปเลยด้วยซ้ำ ในชีวิตนี้จะได้ไปก็วันนี้นี่แหละ ก็คือถ้าเรียงลำดับตั้งแต่แรกคือหาคอก10อัน ต่อด้วย หาไม้เท้าให้ไอ้หมอนั่น นะฮะ แล้วก็เอาเจมไปเผา3รอบ แล้วก็ตามด้วยหาคูเรียที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็ถือว่าเยอะนะ คือมันไม่ได้ยากนะ แต่มัน quest มันค่อนข้างยุ่งยากไง มันไม่ยากแต่มันยุ่งยาก มันเยอะ <laughs> โอเค ตรงไปทั้งอย่างเงี้ยแหละ ถ้าไม่เจอมังกรนะ ผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลย มังกร ระดับอะไรอะไม่รู้อะต้องสู้ละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เลือดไม่หยุดลด นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะถ้าพ่นผมเลือดแล้วเลือดผมไม่หยุดลดเนี่ยเออหยุดละไม่โดนทีเดียวตายก็จริงแต่มันก็โดนแรงอะ มันลงมาคุยกันดิ ไม่ได้ใช้ท่านั้นนานละคงต้องใช้ซะหน่อยละ ดากอนเลน มา Ancient Dragon หรอ
ヘルドロップ。
พลังการผนึกของข้า เอ้า เป็นไง fireball เนี่ยฆ่าได้ทุกระดับบอกเลย เอาละเพิ่มเกจ mana เต็มที่ mana รีไวขึ้นนะเมื่อกี้ โอเค เอาเข้าไป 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 เฮ้ยกากวิญญาณ
ヘルドロップ。
เอ้า ตูม เอาแวกฆ่ามันไม่พอใจ ต้องการ mana เยอะๆ โอเค เอ้า โอ้ยิงพลาด โอ้โห ต่างคนต่างช่วยกันลุมอะ เป็นภาพที่เห็นได้ยากนะครัช โอเค แล้วต่อให้เป็น Ancient ก็เหอะ
ヘルドロップ。
นี่ไง ถ้าไม่ได้ไปไหนมันก็เท่านั้นหรอวะ เจอหมีลุมตบด้วยแหละ หมีตายไหมอ้าว จะพ่นมาทางผมอีก นี่ นัดสุดท้าย <laughs> ถ้าผมมีทำเลยิงดีๆ แล้วก็แป๊บเดียวมันก็จอดแล้ว ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน โอเค ใกล้ถึงละ มันคืออะไรอ่ะ ผมอยากรู้ว่าไอ้คูเรียเนี่ย ไอ้หยา แถวนี้มันไม่ธรรมดานะฮะ อยู่ในถ้ำนั้นใช่ไหม บวกก็บวก ลง ลง ลงรถดิ โอ้โห ไม่รู้จักจอดรถ เอ้ย มันดูดแรงเกินไปละ เอ้า มันต้องลองของแรงของผมซะแล้ว อี เฟรมคอกก่อนเลย ฮึบ เอ้า มา ลองเข้าใกล้ดูสิ เครปแบร์เหรอ เอา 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 เออ ฉันเห็นอยู่นะ โอเค เฮ้ยผมตั้งท่าผิดโอ้โห โดนดูดขนาดนี้ไม่ปั๊มยาผมตายแน่นอนนะ เอาละ หยุดกัดได้แล้ว ดับ2ครับ เปลืองยาไม่เบาเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้เคลียร์พื้นที่น้ำหนักด้วย อยู่นี่นี่เองแถวนี้อันตรายจริงๆนี่ไง คูเรีย อ๋อคนส่งของ มันโดนฆ่าตาย Keening อยู่นี่นี่เองเหรอ โอ้ว้าวนี่ไง Keening แต่ก็ต้องเอาของกลับไปส่งใช่ไหม hunter มีศพ hunter ด้วย hunter ไม่มีอะไรเลยมีแต่ของกระจอกโอเค จะได้เสร็จ quest สักทีฮะเราได้ Keening มาใช้แล้วครับท่านโอ้เจ๋ง นี่ เสร็จแล้วฮะแล้วเราจะต้องให้มันสมบูรณ์ในการไปส่ง ถือมีดแป๊บ อาวุธ Keening เราต้องเอาไป off ก่อนนะ โอเค อาวุธนี้สามารถ ดูดเลือดได้ ฮะดูดเลือดดูด mana ได้ดูด stamina ได้ทีละ10ทีละ10ทีละ10ถือว่าเป็นมีดที่เอาไว้สู้ได้ดีนะ เอา
There are
ผมชอบที่มันเท่นี่แหละ
one can pursue my type of work without fear of
โอเค น่าจะเอาไปอัพได้ฮะ
That incident in Revachol was just a misunderstanding.
เอาล่ะ ลองไปคุยสิ ดึงดึงโอเค
Divines bless you. May the ground you walk.
ได้มีดมาแล้วจ้า
Dagger? Duh! By Akatosh, that
โอเค
you didn't touch it, did you? Well, no.
ยังไม่ได้จับใช่ไหม
Of course you...
โอเค
Gods. It's a wonder it's in one piece.
เสร็จแล้ว แล้วทำไงต่อ
Now we see whether my theories are correct.
โอเคอันนี้เดี๋ยวมันจะทำอะไรให้ดูต่อ เราต้องดูมันนะ
I apologize if I have not been clear about my work. I didn't want to discuss it for fear this moment might never come.
อือ
Everyone knows the dwarves disappeared.
โอเค
No one knows why.
อ๋อฮะ
This little experiment is a first step in recreating the events of their disappearance in an effort to unravel that mystery.
มันจะทำอะไร มาดู กัน อือฮึ
Lacking the heart of a dead god, I'm substituting the crystal you helped craft in its place.
อือฮึ มาดูกัน ผมอยากรู้เหมือนกันว่า มันจะทำอะไรตอนนี้
I also lack Sunder, the counterpart to the dagger Keening. I am reasonably confident, however, that this will still work.
มันจะได้ผลไหมล่ะ
I certainly don't expect it to have quite the same results. I'm no tonal architect, of course.
อือหือ
Well, I
โอเค ถึงเวลาแล้ว
suppose it's time, isn't it?
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
You
มันบอกให้เราถอยหลังไปหน่อย
may want to stand back a step or two.
สัก929
But please, don't leave.
แต่อย่าไป นะ โอ้โห
You've been instrumental in this process.
มันแบบอยาก เห็นคนเห็นนะ
I'd like you to see the results firsthand.
โอเค ฉันอยากให้นายเป็นคนเห็นอย่าง คนแรกเลย
Thank you.
ถ้างั้นก็ คืออะไร เดี๋ยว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 มึงคืออะไรเนี่ย
That didn't really do anything.
นี่คืออะไร นี่คือทำมาทั้งหมดเพื่อมาเก๊กท่าบ้าๆบอๆงี้นะ
Perhaps a little harder.
ไม่ใช่ใช่ไหม
I don't understand.
นั่นแหละ
This should produce some notable effect.
โอเค
Work, damn you!
ทำงานสิวะ อ้าว ทำงานไหมเนาะ ฟาดเข้าไป ฟาด ได้ผล ได้ผลจนได้ ได้แล้วหมอนั่นก็ตายอะ ใช่ไหม Keening ก็ drop ผมต้องลองเอง มา ก็คือไปโง่ๆอย่างนี้ แล้วผมก็ได้ Keening มาใช้เนี่ยนะ ก็ตามนี้แหละฮะ โอเคฮะสำหรับ part นี้คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วฮะ เอาไว้มาต่อกัน part หน้านะฮะ ก็ขอไว้อะไรแด่พี่แกด้วย ตอนนี้พี่แกไปไหนไม่รู้ละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ